นะครับ เดบราเกอร์กูเซิร์ฟ บอลมาคัมบี้ให้ทางอันโตโควาเจอบล็อกครับ
จิวานี่ครับเสิร์ฟ
เอาครับโยกมาไอวากาได้ตีเจอบล็อกเอาแล้วครับอิตาลีบอกขออีก2แต้มจะเป็นแชมป์แล้วนะครับ
ตามหลายแต้มเลยครับตุรกีครับ ตีหรือเปล่าเซตเว้นเซตเลยครับ
ครับ ปลายดินต้องตีให้ได้ครับแล้วก็เป็นแมตช์พอยต์อิตาลีครับบล็อกด้วยอันโตโควาครับ
โอ้โหลูกนี้ครับดูครับจังหวะบอลแรกไม่ดีครับต่อบอลมาแล้ว
ดูอีกทีครับ ไหลยาวๆมาเนี่ยดักอยู่แล้วครับแล้วไปโดนน่าจะซิลล่าหรือเปล่าครับ
โดนซิลล่าครับจังหวะนี้
โอ้โหซิลล่าบล็อกได้ครับ
เมลิซ่าวากัสเนี่ยครับ
ครับ
กับวันนี้เกมรับโอ้ของทางด้านตุรกีนี่ สุดยอดเลยครับตีมายังไงก็โอ้โหลงยาก
ใช่ครับ